โรงเรียนสัตหีบวิทยาคม อักษรย่อว่า สว เป็นโรงเรียนมัธยมขนาดกลางในอำเภอสัตหีบ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 18 ของกระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่บนถนนสุขุมวิท เลขที่ 181 หมู่ 9 ตำบลนาจอมเทียน อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี มีเนื้อที่จำนวน 28 ไร่ 1 งาน 99 ตารางวา ตราประจำของโรงเรียน เรือใบคือนาวาที่ล่องลอยไปในน่านน้ำเพื่อนำพาบุคคล จากที่หนึ่งไปสู่อีกที่หนึ่ง เมื่อเรือใบกางใบเต็มที่ก็จะช่วยให้นาวาเหล่านั้นแล่นฉิวไปได้เร็วขึ้น มั่นคงและปลอดภัย มุ่งสู่จุดหมายปลายทางได้สำเร็จ เรือใบจึงเปรียบเสมือนนาวาชีวิตที่ครูโรงเรียนสัตหีบวิทยาคมทุกท่าน ต้องมุมานะพยายามที่จะนำนาวาชีวิตลำนี้ฝ่าคลื่นลมมรสุมทั้งหลาย เพื่อส่งลูกสวทั้งหมดขึ้นสู่ฝั่งให้ได้ด้วยความปลอดภัยและสำเร็จตามจุดมุ่งหมายทุกประการ พระพุทธรูปประจำโรงเรียน พระพุทธศากยมุนีศรีสัตหีบวิทยาคม และสีประจำโรงเรียน สีฟ้าขาว หมายถึงจิตใจที่บริสุทธิ์ย่อมก่อให้เกิดปัญญา แห่งการริเริ่มสร้างสรรค์เพื่อสังคมและประเทศชาติ สวัสดีครับเพื่อนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Dad for Family Channel นะครับ วันนี้พาน้องอินมามอบตัวที่โรงเรียนนะครับ สัตหีบวิทยาคมนะฮะ อันนี้แวะถ่ายเอกสาร <laughs> เตรียมเอกสารเดี๋ยวเราจะเข้าไปที่โรงเรียนกันนะครับเพื่อนๆครับ <laughs> ฮะ <laughs> งานหนังสือ <laughs> รอจ่ายเงินครับเพื่อนๆนะ เรามาคิว3คนสุดท้ายของห้อง4/2 ไปมอบตัวมาแล้วเป็นไง มอบตัวมาแล้วนะครับ โรงเรียนสัตหีบวิทยาคมนะครับ <laughs> แล้วติดตามชมน้องอินไปเรียนนะฮะม.4 นะครับ ไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ